สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะ เจอกับแม่คนมือบอนหน้าเก่าๆแก่ๆอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนมีบอนสี สวยๆต้นใหญ่ๆเรามาจำหน่ายกันในราคาถูกๆเลยจ้ะในราคา 70 บาท 3 ต้น 200 เท่านั้นนะจ๊ะต้นใหญ่ๆเลยจ้ะรับประกันเลย แล้วก็สวยทุกต้นเนาะถ้าต้นไหนไม่สวยเอาปากกามาวงน่ะเห็นเขาพูดกันก็เลยเอามั่งเนาะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะบาสคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้าทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะ เพิ่มเติมก็คือปุ๋ยมูลวัวบดละเอียดจ้าซื้อไปใส่ต้นไม้กันสวยๆเลยเนาะไม่ต้องง้อปุ๋ย ใส่แล้วอยู่ได้3 เดือนถึง4 เดือนแล้วค่อยเปลี่ยนกันใหม่เนาะปุ๋ยไม่ต้องใส่เลยจ้ะ มีคุณค่าทาง ต้นไม้อย่างมากมายเนาะทางสวนของเราเนี่ยไม่เคยได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลยเนาะที่ปลูกต้นไม้สวยๆเนี่ยเนาะ ใบก้ามปูอย่างเดียวเลยจ้ะ ใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะช่องทางเดียวกับบอนสีเลยนะจ๊ะ ก่อนจะเจอกับบอนสีสวยๆกันก็ฝากด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะจ๊ะเรามาเจอกับบอนสี ต้นที่หนึ่งกันเลยจ้า ต้นที่หนึ่งจ้า เจอต้นที่หนึ่งก็แดงกันเลยเนาะ สีแดงสวยๆสดๆ ต้นที่หนึ่งนะจ๊ะต้นใหญ่มากเลย สีแดงเข้มเลยเนาะยิ่งใหญ่ยิ่งเข้มมีลูกแล้วหนึ่งต้นนะจ๊ะมีลูกอยู่ข้างๆเลยจ้ะต้นที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ70 บาทเท่านั้นเนาะ3 ต้น 200เลยจ้าสวยๆเลยนะจ๊ะ ต้นที่สองจ้า ไม้ป้ายเนาะไม้ป้ายไม้เปิดเนาะ ดูต้นดูหลอดใหม่เขาเพิ่งกลางเนาะดูหลอดใหม่เขาเพิ่งกลางเนี่ย สีสวยมากเลยเหลืองทองมาชัดเจนเลยเนาะ ต้นที่สองนะจ๊ะ70 บาทจ้า ต้นที่สาม ไม้หน้าเข้มเนาะ กระดูกดำเนาะกระดูกดำก้านดำ แล้วสีเขาจะเป็นสีม่วงเนาะสวยๆเลย70 บาทเท่านั้นเนาะ ดูใบนี้เนาะเดี๋ยวดูให้ดูทางนี้เนาะนี่ดูความสวยของเขา70 บาทเท่านั้นนะจ๊ะต้นที่3จ้า ต้นที่4บอนใบกลมเนาะเปิดป้ายเปิดด่างแล้วเนาะบอนใบกลมจ้า ต้นที่4นะจ๊ะ กลมจริงๆ สวยๆเลยก้านดำเนาะแล้วใบยังหนาเลยเนี่ยใบยังหนาเลย ต้นที่4นะจ๊ะ70 บาทจ้า ต้นที่5จ้า ถ้าใครชอบสายแดงสายเข้มเนาะต้องต้นนี้เลยเนาะ ถ้าเขาโตเต็มที่เลยมันจะไม่ออกแดงเลยเนาะเขาจะไปทางดำเพราะว่าเขามีสีดำเป็น จุดเต็มใบเลยเนาะไม่รู้จะมองเห็นกันไหมเนาะผ่านกล้อง มีลูกแล้ว1ต้นนะจ๊ะนี่ดูความสวยของเขานะความเข้มของเขาจะมีจุดดำอยู่ในใบเต็มๆเลยเนาะต้นที่5นะจ๊ะมีลูกแล้ว1ต้นเนาะอยู่ข้างๆเลยจ้า ต้นที่6จ้า ดู ความป้ายของเขาเนาะเขามีป้ายแดงๆนี่อยู่ตรงนี้เนาะ สวยจริงๆเนาะ บอนทรงแบบนี้ยิ่งใหญ่จะยิ่งสวยเนาะ ต้นที่6นะจ๊ะดูรากนี่งอกออกมายาวเลยใครซื้อไปเอาไปเปลี่ยนกระถางกันได้เลยเนาะต้นที่6จ้า ต้นที่7สายเข้มอีก1ต้นเนาะสายเข้มอีก1ต้น แดงทรงดำเนาะเขาเรียกแดงทรงดำเนาะ มองอยู่ใต้ใบเนี่ยสีดำ เห็นชัดเจนมากเลยเนาะแล้วก้านเขาออกแดงดำไปแล้วเนาะสวยๆเลยนะใครชอบ ดำดำดักดักต้องต้นนี้เลยเนาะ ต้นที่7นะจ๊ะสวยๆเลย ต้นที่8จ้าโอ้สายหวานเนาะเอาใจสายหวานนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมมีแต่สายดำสาย dark เนาะ สายหวานก็มีจ้า70 บาทสวยๆใหญ่ๆกันอย่างนี้เลยเนาะมันเป็นบอนทรงพุ่มนะจ๊ะ ไม่ใช่บอนทรงสูงจ้าไม่ต้องกลัวเลยเนาะ อันไหนจะเป็นบอนทรงสูงเดี๋ยวเราจะบอกเนาะต้นที่8จ้า ต้นที่9ยังอยู่กับสายหวานอยู่เนาะ ชมพูสวยๆเลยต้นที่9จ้า สวยมากเลย สายหวานต้องต้นนี้เนาะสายหวานเดี๋ยวขอดึงใบเก่าออกเนาะเดี๋ยวมันจะไปมีปัญหาตอนส่งเนาะ ต้นที่9นะจ๊ะ70 บาทเท่านั้นจ้า ต้นที่10โอ้โหต้นนี้จะสวยไปไหนนี่ดูใบล่าสุดเขาเพิ่งกางออกมานี่เนาะเห็นไหม สวยๆเลย ต้นที่10นะจ๊ะ เดี๋ยวเราดูเขาเข้มพอเขาอยู่ไปนานแล้วเขาจะเข้มเนาะ บอนลูกไม้นี่จะมีให้ลุ้นทุกใบเนาะ ว่าเขาจะออกมาเป็นหน้าไหนใบต่อไป ต้นที่10นะจ๊ะสวยๆเลย70 บาทเนาะ70 บาทเท่านั้นจ้า ต้นที่11จ้าโอ้โหสาย dark มาอีกแล้วเนาะนี่ใหญ่ ให้ดูทรงเขาก่อนเนาะดูทรงเขาก่อนสวยๆเลยไม่สูงนะเป็นบอนไม่สูงเนาะ สวยๆเลยจ้า สายเข้มเนาะสายเข้มสายเข้มสาย dark นะจ๊ะ โอ้โหตัวนี้สวยจริงๆ dark จริงๆเนาะต้นที่11นะจ๊ะ ต้นที่12โอ้โหถ้าใครพลาดต้นนี้ใครไวใครได้เนาะ ต้นที่12นะจ๊ะไม่รู้กี่ต้นเลยเดี๋ยว3ต้นนู่น แล้วก็ ให้ดูนะให้ดูด่างด้วยนะจ๊ะด่างด้วยจ้าทั้งด่างทั้ง dark เลยเนาะบอนต้นนี้ สวยจริงๆคุ้มจริงๆนะจ๊ะในราคา70 บาทเท่านั้นเนาะ70 บาทเท่านั้นนี่สวยมากเลย3ต้น200จ้าต้นที่12นะจ๊ะ ต้นที่13โอ้โหไม่ยอมแพ้ความสวยเนาะ ไม่ยอมแพ้กันเลย สวยมากเลยสวยจริงๆต้นนี้เนาะเป็นบอนหลายสีเนาะในหนึ่งใบเป็นบอนหลายสี สวยมากเลย70 บาทเท่านั้นเนาะต้นที่13จ้า ต้นที่14นี่ยังอยู่กับสาย dark เนาะนี่ต้นนี้มีลูกแล้วเนาะมีลูกแล้วโอ้ไม่มีเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะแม่คนมือบอนบอกว่ามีลูกพอมาถึง ลูกค้าไม่มีลูกยังไม่มีเนาะแต่ใบเขาดก แม่คนมือบอนก็คิดว่าเป็นลูกเนาะ เข้มมากเลยทั้งดำทั้งเข้มเนาะ70 บาทเท่านั้นเนาะต้นที่14นะจ๊ะ ต้นที่15โอ้โห ไม่ยอมแพ้กันเนาะความสวยบอน EP นี้เอาออกมามีแต่สวยๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ70 บาทเท่านั้นจ้ะ ยิ่งออกมายิ่งสวย ต้นที่15นะจ๊ะ ต้นที่16ดูกระดูกของเขาเนาะกระดูกดำจ้ะ ก้านดำเนาะ ไม่รู้ว่าใหญ่ไปแล้วนี่เขาจะเป็นดำหรือเป็นแดงเนาะยังบอกไม่ได้ บอกไม่ได้เลยว่าดำหรือแดงดีแต่เขาสวยแน่นอนเนาะ70 บาทเท่านั้นเนาะต้นที่16จ้า ต้นที่17โอ้โหไม่ยอมแพ้ในความใหญ่ความสวยเนาะ นี่ ก้านดำนะจ๊ะก้านดำเนาะ สวยๆเลยดูความใหญ่ของเขา คุ้มมากเลยเนาะ70 บาทของ EP นี้เนาะคุ้มจริงๆจ้ะ3ต้น200เนาะ สวยๆเลยจ้าต้นที่17นะจ๊ะ ต้นที่18โอ้โห อันนี้สวยมากเลยถ้าใหญ่แล้วจะเหมือนของ EP ที่แล้วป่าไม่รู้ที่บ้านคนมือบอนเขาถ่ายเนาะ จะมีอยู่2ต้นนะที่ดำปึ๊ดเลยสวยมาก สวยจริงๆ ต้นนี้ เข้มมาดูก้านเขานี่ก้านดำแข็งแรงจ้ะต้นที่18เนาะ70 บาทเท่านั้นเนาะ โอ้ต้นที่19นี่ เวอร์วังอลังการเนาะต้นนี้เนาะใครไวใครได้เนาะต้นนี้มี2ต้นใน1กระถางเนาะ2ต้นใน1กระถางจ้า บอนป้ายบอนเปิดเนาะ แล้วเป็นบอนใบกลมด้วยสวยมากเลยสวยจริงๆเนาะ ดูความสวยของเขา สวยมากเลยจ้าไปดูดอกอันนี้เนาะเพิ่งกลางแล้วโห ก้านเขาเท่านิ้วก้อยเลยมั้งต้นที่19นะจ๊ะ ต้นที่20ดูก่อนเนาะดูความสวยของเขา นี่ สวยมากเลย อันนี้จะเป็นต้นแม่เนาะดูต้นแม่เขาเนาะดูความสวยของเขา แล้วดูลูกดูโคนต้นเนาะให้ดูโคนต้นเนาะ ดูโคนต้นโอ้โหลูกจะมุจะมิเลยเต็มเต็มเลยนะจ๊ะต้นที่20จ้ะ70 บาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่21โอ้ตายแล้วว่าจะไม่พูด EP นี้ก็ต้องพูดเนาะ กี่ต้นไม่รู้โอ้โหไปเปลี่ยนกระถางเนาะ ซื้อไปแล้วไปเปลี่ยนกระถางนะดูความสวยของนี่ต้นใบต้นแรกๆของเขาเนาะดูความใหญ่ความสวยของเขาเนาะแล้วลูกนี่ให้ยิเลยโคนต้นเนาะ ไปเปลี่ยนกระถางใหญ่โอ้โหตายแล้วสวยจริงๆต้นนี้แล้วก็คุ้มจริงๆต้นที่21นะจ๊ะ ต้นที่22นี่ต้นนี้ ความปลายความเปิดเนาะต้นที่22นะจ๊ะ ดูแล้วให้ดูใบล่าสุดของเขานี่จ้าใบล่าสุดสวยๆเลยต้นที่22นะจ๊ะสวยๆเลยจ้า70 บาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่23เมื่อกี้ร้องว่าตายแล้วแต่ต้นนี้จะร้องว่ายังไงดีดูความสวย สวยของเขาสวยจริงๆแล้วดูโคนต้นเขาเนาะ โอ้โห ด่าง สวยมากอะบอนต้นนี้ ตอนบ้านคนมือบอนเขาออกมาพักไว้ก็ไม่เห็นเนาะไม่เห็นว่าโหสวยอย่างนี้เนาะต้นที่23นะจ๊ะสวยจริงๆแล้วลูกเต็มต้นเลยเนาะ70 บาทเท่านั้นเนาะคุ้มเกินคุ้มจ้ะ เดี๋ยวขอดึงใบเก่าต้นนี้ออกหน่อยเนาะต้นที่24จ้า ให้ดูใบนี้เนาะที่เพิ่งกางออกมาใหม่ๆรอยหลอดเพิ่งกางเนาะแล้วมีลูกแล้วเนาะมีลูกอยู่หนึ่งต้นข้างๆนะจ๊ะ ต้นที่24จ้ะ สวยมากเลยสีสันโอ้โห ต้นที่24จ้า70 บาท3ต้น200นะจ๊ะ อันนี้ต้นที่29เอ้ย25นะ29ไปนู่น นี่ดู ความสวยของเขาความเข้มความ dark ของเขาเนาะ มี2ต้นเนาะมีลูกแล้วนะจ๊ะ มีลูกอยู่ใน กระถางแล้วเนาะมีลูกแล้วจ้าโอ้โหเข้มมากเลยบอนต้นนี้สวยจริงๆเนาะสวยมากเลยต้นที่25นะจ๊ะ ไปดู ความสวยเนาะดูความสวย สวยมากเลยต้นที่25จ้า ต้นที่26ถอนหญ้าก่อน ต้นที่26จ้า สายเปรอะเนาะสายเปรอะจ้า ต้นนี้เนาะต้นนี้ ต้นที่26นะจ๊ะสวยๆเลยจ้าบอนป้ายบอนเปิดเนาะมีลูกแล้วหนึ่งต้นนะจ๊ะอยู่ข้างๆเลยเนาะ ต้นที่26ไปแล้วต้นนี้คือต้นที่27จ้าดูความสวยของเขาเนาะดูความสวยเนาะ สวยมากเลย ดูความสวยของเขาเนาะ ต้นที่27นะจ๊ะ สวยจริงๆเข้มจริงๆมีก้านดำเนาะ บอนสีถ้าก้านดำมารับประกันเลยว่าแข็งแรงเนาะ ต้นที่27ไปแล้วแต่อันนี้คือต้นที่28จ้า ดูความใหญ่ของเขาเนาะ ใหญ่มากเลย แล้วหลอดใหม่กลางมาแล้วเนาะสวยจริงๆเลยหลอดใหม่กลางออกมา สวยจ้ะสวยดูก่อนเนาะต้นที่29นะจ๊ะอ๋อ28จ้า ไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะ29ไปแล้วว่างั้นนี่ต้นนี้คือต้น29นะจ๊ะบอนใบกลมจ้า ใบกลมใบห่อเนาะ สวยเลย ต้นที่29จ้า นิ่งๆให้ชมความสวยก่อนเนาะนิ่งๆเลยเนาะ ชมความสวยก่อน ต้นที่29นะจ๊ะ ต้นที่30โอ้โหต้นนี้ถึงจิ๋วแต่แจ๋วเนาะต้นที่30เนาะให้ดูว่ามันจริงไหมแจ๋วจริงไหมดูสีสันเขาเนาะ สีสันของเขา แปลกมากเลยสีเขา โอ้โหดำตัวนี้ถ้าไม่ดำให้ไม่รู้จะว่ายังไงเลยสวยมากเลย ใบขึ้นเงาวับเลยเนาะต้นที่30นะจ๊ะโอ้สวยจริงๆเนาะดูใบนี้เนาะสวยมากเลยจ้ะต้นที่30เนาะ ต้นที่31จ้า อ่อนสวยๆเลยต้นที่31นะจ๊ะ บอนทรงพุ่มเนาะใบดกมากเลยเนาะใบยังไม่มีร่วงไม่มีหล่นเลยใบดกดก สายเข้มสาย dark นะจ๊ะต้นที่31จ้า ต้นที่32อันนี้สายเขียวสายเขียว สายเขียวเนาะสายเขียวแต่ก็สวย การดำเนาะสะดือดำ ป้ายมาแล้วเนาะเริ่มป้ายขาวมาแล้วจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ป้ายเนาะบอนต้นนี้ สวยๆเลยมีเม็ดสีขาวอยู่ที่ใบเนาะ การดำแข็งแรงมากเลยเนาะต้นที่32จ้า สวยๆเลยให้ชมความสวยกันก่อนเนาะต้นที่32จ้า ต้นที่33เนาะ สายเข้มสาย dark เนาะ ออกมาได้เข้มแล้วสวยมากเลยแล้วใบล่าสุดเขาที่เขาเพิ่งกางมาเนาะ มันจะเปิดชมพูเนาะ ชมพูมันจะมา อันนี้หลอดดูหลอดหลอดใหญ่มากเลยหลอดใหญ่จริงๆเนาะ สวยๆเลยจ้าต้นที่33นะจ๊ะ ต้นที่34อันนี้ใบเพิ่งกลางเนาะอันนี้ใบเพิ่งกลางเนาะนี่ สวยจริงๆเลย สีสันเขามา เยอะมากสีเยอะจริงๆ เหมือนเขาเอาสีใส่คุถังเนาะแล้วก็คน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 รวมกันแล้วออกมาได้สวยงามมากเลยเนาะ สวยจริงๆต้นที่34นะจ๊ะ70 บาทเท่านั้นเนาะ3ต้น200จ้ะ โอ้โหต้นนี้ ห้ามพลาดกันเลยเนาะดูความสวยเนาะ ความสวยของเขา ในใบล่าสุดที่เพิ่งกลางเนาะต้นที่35นะจ๊ะ โอ้สวยมากเลยต้นนี้ตายแล้วเราดูใบนี่ใบเป็นแผงเลยเนาะ ใบเป็นแผงเลย โอ้โห ต้องเรียกว่าสวยงามพระราม8เนาะสวยสวยจริง สวยสวยเลยต้นที่35เนาะ ต้นที่36เดี๋ยวขออนุญาตดึงใบเก่าออก ใบสองใบเนาะใบมันเยอะมากเลยต้นที่36นะจ๊ะเป็นไม้โชว์กระดูกเนาะ ใบเยอะมากเลยแหวกดูว่ามีกี่ต้นต้นเดียวแต่โอ้โห ใบยังดกเลย กระดูกเขาเหมือนบอนสีที่มีชื่อว่าเศรษฐีมีทรัพย์เนาะ ชื่อกระดูกเขาเหมือนแต่สีสันเขาไม่เหมือนเนาะ สวยมากเลยเป็นไม้โชว์กระดูกสวยๆเลยแล้วมอนป้ายด้วยเนาะ ป้ายขาวมาแล้วเนาะเนี่ยป้ายขาวดูใบล่าสุดเขาออกเดี๋ยวคอเขากลางออกมาเนาะ สวยจริงๆ โอ้มีสองต้นเนาะสองต้นในหนึ่งกระถางเนาะ ต้นที่37นี่ต้นนี้สวยๆเลยอันนี้ก็สองต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะสองต้นจ้ะสวยๆเลย สายเปรอะ บอนสีแบบนี้เดี๋ยวพอนั่นมาเป็นจะสีชมพูมันจะมาเนาะชมพูมาสวยงามมากเลย ซื้อไปจะไม่ผิดหวังเลยเนาะในความสวยของเขาเนาะต้นที่37นะจ๊ะ ต้นที่38ต้นสุดท้ายของ EP นี้เนาะ ดูสีสันเขาสวยมากเลยชมพูจ๋าชมพูนมเย็นเลยเนาะ แต่กระดูกดำนะจ๊ะกระดูกดำสวยๆเข้มๆเลยนี่ให้ดูเนาะหมุนให้ดู รอบทิศทางเลยเนาะ ให้ดูให้รอบเลยให้ดูเกือบทุกใบเนาะว่าเขาสวยแบบนี้เลยเนาะ ต้นที่38ต้นสุดท้ายของ EP นี้นะจ๊ะ จ้า ทางนี้ก็ทั้งหมด38ต้นใหญ่ๆสวยๆเลยนะจ๊ะทั้งใหญ่ทั้งสวยเนาะในราคา70 บาทเท่านั้นเนาะ70 บาท3ต้น200จ้ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเนาะมางั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะใครมีไลน์ของบาสคนมือบอนก็โทรไลน์เข้ามาก็ได้นะจ๊ะ ถ้าใครไม่มีไลน์เพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทรได้เนาะเห็นบาสเขาพูดอย่างนั้นเนาะแม่คนมือบอนก็ไม่เป็นหรอก เห็นบาสเขาบอกว่าเพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทรได้จ้ะ เพื่อนไลน์พอบางทีเราอาจจะว่าต้นไม้ต้นนี้สวยไม่สวยเราจะถ่ายรูปให้ดูกันได้เนาะใครสนใจก็ ดันเข้ามาได้เลยจ้าทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะเพิ่มเติมคือปุ๋ยมูลวัวบดละเอียดจ้าใครสนใจก็สั่งได้จ้า ก่อนจะจากกันไป ก็ฝากด้วยนะจ๊ะฝากเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ แล้วแม่คนมือบอนขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะที่คอยอุดหนุนและก็ติดตามช่องของเราอยู่นะจ๊ะขอบคุณจริงๆจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า